แล้ว
โอ้เก่งจังเลยลูก
ผิด
ถูกต้องถูกต้องวางไว้ครับ
เหมือนกุ้งกิ้ง
<laughs> เหมือนพี่กุ้งกิ้งอ่ะ โอ้เก่งจังเลย
น้องแบว
ใช่ใช่เมียไหนอีกนะ เก่งจังเลย
ผิด
โอ้ถูกต้องครับถูกต้องครับลูก โอ้โหเก่งจังเลยอันนั้นป้ายสามเหลี่ยมเนาะ
นี่ไว้นี่
โอเคสวยมากเลยลูก สวยสุดๆเลยเก่งจังเลยลูก
เดิน
เออไว้ตรงไหนดีนะ
ไปตรงนี้
เอ้าเหรอ ได้ได้
ผิด
ผิดเอาไว้คันไว้คันสีฟ้าก็ได้ลูก อืม ใช่สวยจังเลย
ตัวสี
โอ้โหสวยจังเลย
ชมพู สีแดงไว้นี่
อันนั้นสีอะไรลูกสีส้มอ่ะไว้คู่รถสีฟ้าก็ได้ลูกถูกต้องเก่งมากลูกเก่งมากเก่งมาก